ต่างเสียงกันพี่น้องพอไปใกล้อารมณ์เขาพอดีทักทายสบายดียกันผู้สุกสุขคนสมองสบอนพี่น้องสังเกตสีกระเบื้องเพื่อนในสีเหลวอยู่บนเทียงกันอยู่สร้างขี้เหลาเสียงเสียวผัดเสียวใจหอนเสียวกินเหล้ามาเลยเห็ดพิษเสียวนี่ห้หาย ชงเสียวหายกันสิตีกันทักทายสบายดีกันบปุชกูจุกน์สมองสุองสบอนชงเสียวตอนนี้กำลังข่าวงกบข่าวงกบเบิร์ดแล้วทางสีเอี่ยมบัดเดียวพี่น้องเสียวนี่ผัดหายเสียวบเฮ็ดหายเสียวไสใชสผัดบะข้าวโบเป็นสาง ข้าวบูฮูยังมันพิษเสียวะให้จุ๊บใส่บูฮูสิเหลี่หรือบอัวแหละครัพี่น้องพังไปซบแตกกี่โลได้เนี่ยสบายดีพี่น้องรู้ซบแตกนะป้าเถอะซบโบลได้เคยแตกแม่เอ้ยซบโบลได้เคยแตกปีนี้นะ ซุปแตกาซุปแตกลีล้อปีนี่นะบอกาไปถ่ายคลิปชองเชี่ยวอารมณ์ขบดีอืมหนากับมือคนละเบอ้อเลยใส่คีต้ตกนะแม่ไม่ใส่อะไรไปหมือนี่นะได้ล้ายยุ้ยหมือนี่นะเออหมือนนี่เท่านี้ มันห่อนพู้เล่นนี่เนาะสิดจีบนี่เห็นยังบอกเขานั่งคายในตลาดนะปิชาเมึงจ็คแพร์เธอได้ไหมเจ้าเห็ุเป็นแพร์ล่ะกันตลาดวันค้านเหนียวไปนั่งคายแพร์ละทำเขาเขาคายเธอได้เอาก็ะคายซำเขาค่ะกระเฮ็ดแพรบางๆขู่เอาค่ะเห็นเขาคายดยู่ในตลาดนะเจ้าอันเจ้าเหยียเป็นแพรแล้วบริษัทสิฟฟดคลายหา <laughs> <c oughs> เอายันว่าอยาคขายแต่ละปีแต่ละปีะป <c oughs> อย่า,นา,นา,า,ามนแมันกาแรนอ่มาบมีดางเมอเิมาใ้มดงกออีกคเก่าอานนันบ่มตาามเฮาอมตะเวนหมูดูลมมาอีกแลวนี่ปลาะละมาเ,หาเหมือนตาล <c oughs> ามเฮาเฮาเหเตบ่มี้ก, <c oughs> กินยังมือแรบงบ่มียังกินสำหรับยายขาไก่กหยาบมากาา เออบอกเดียวแล้วปลินป้าน้องบ่แม่จุู่แล้วก็ขี้ก็ไปน้ำกันอยู่ห่ดเลยพว่าไปผู้เดียวบ่หน่อยบอกเดียวหนาไปทางไหนไกน้องอยู่กับบอลลินน้ำน้องตะกาวบอลลินน้ำกันเพิ่งมาเมืเที้ยพู่ได้ Huh? โอ้โห oh, oh, วงกวบติดกันเลยก็เลยโบเปืองแนวหมแอมหมดนี่เลยว่าตะเขียวเอาเอาบานประตูเป็นลักเลยแหละพี่น้องโคงห่างพอดีข่าๆพี่น้อง บอลลุกติ ai, nào, ình, ่งมุงยับขอนแอมยับขอนายทางนอกปล่อยเป็นนาทีของลูกติ่งเี่ยออกมาลูกติ่งในน้อกอะไริ่งปองเยบออกมาก Xịt mày dơ dẹp you know. นีหน่อยนอนสําคัาได้มนี่ออกมาแต่บ้านนอนสําคัรรีวิวรอบๆพีออ่นอ้องเบื้องนี้เราก็เราก็บได้เบบปเืองแนวแอมปนันไดเแล้วใส่วงกบเป็นหลักบานประตูสไลมิ่งกับบานประตูเลยใส่เต็มห,อหอบบบ้องเต็มห้องบุเปืองแนวแอบดี เอาวงโกบแล้วลายได้พี่น้องบูสิเอาไปเห็ดหยังเอาไว้กระปุกสิกินละละเอาขึ้นไปให้เบิร์ดอ,อีกอยังทั้งลุ่มอีกยังวงกบทั้งลุ่มอีกใส่เป็นใส่เลยทางพุน่นพ่อกระยุกเพื่อนคือการปุ่นเอาไปเบิง่งดเงินหลังพุ่นอีกพี่น้องอันนี้ก็คือฐานตาจ่อยพี่น้องถมแกบถมงฐาน มาเอะบอมาใส่อบอว่าแล้วเก็บมาทมแซงปวยก่อนมาจบแต่ห่านนี่แหละพี่น้องงามอีหลีงามอีหลีห่านน่ะใหญ่ไวอีกเยอะ ดูผูงด,ด,ดูหานะไปต่สร้างอีกนี้นะแบบเมื่อพง่ิลิปปินีสนี่เี็บหากเก็บดองไม้บูซาตั้งวงกบสองมือง่ลิปสิแล้ว เรวแลกับเอ็มประตูนี่คือใหญ่แค่ฝากเบ่งฝากซุ่มฝากเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ กอดยิงยินบ่อยพอเอิอน่ะมันยากุมมันยากาดพี่น้องต่างกันบบกับอยู่บ้านต่างกันหลายเนาะพี่น้องอยู่แซกับเป็นตาอยู่พี่น้องยิงดำความหมักเนาะอยู่พี่กับเป็นตาอยู่อยู่พุ่นกับเป็นตาอยู่เป็นตาอยูเ่เบิดถูกหมองถูกกอน Quién que sí. ไปัไปเนาะเกิด้อขี่มาแหงสร่างกับจาของงินสิทธกัน